ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมได้แกะเจ้าตัวเนี่ยตั้งแต่ปี 2024 เข้าไปแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นการแกะซ้ำเพื่อให้คุณได้รู้ว่าข้างในตัวเจ้าตัว Dualsense มันมีอะไรบ้าง รอบกล่องนะครับมันไม่มีอะไรมากก็จะมีการบอกประกัน แล้วก็หลังกล่องจะบอกฟีเจอร์ต่างๆของเจ้าตัว Dualsense ตัวนี้ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนถ้าเอาเรื่องเด่นๆเลยก็คือ Adaptive Trigger นั่นเอง ข้างในเวลาคุณแกะกล่องออกมา คุณก็จะเจอกล่องอีกรอบหนึ่งซึ่งข้างในก็จะมีจอยนอนอยู่ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยห่อพลาสติกเอาไว้ ข้างล่างจะมีคู่มือรับประกันแล้วก็warranty นะครับ ซึ่งแอบเสียดายนิดนึงที่ผมคิดว่าเขาน่าจะแถมสายชาร์จเจ้าตัว Dualsense นี้มาให้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดได้มามันก็จะเป็น USB Type C แล้วผมคิดว่าถ้าได้ Type C ของตัว Sony ผมคิดว่ามันน่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ ซึ่งคงอารมณ์เดียวกับ Xbox ที่แบบให้ยาวมาเกือบ 10 เมตรอะคือมันยาวมาก ตัว Dualsense ของผมนะครับจะมาพร้อมกับสีขาวที่จะไม่ค่อยขาวสักเท่าไหร่ โดยสีขาวเนี่ยจะเป็นสีเฉดเดียวกับ PS5 ซึ่งผมคิดว่ามันมีความสวยมากๆ มันมีความเทานมนิดๆ แล้วก็ตัวจอยเนี่ยจะมีสีดำตัดตามตัวเล็กน้อย วัสดุที่ใช้เป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกเกรดดีมากๆ ซึ่งตรงส่วนของด้านล่างที่ต้องเอามือไป grip เนี่ยจะมีความด้านหน่อยๆ มีความสากมือไม่มาก จับถือกำลังดีแล้วก็มีdetail เล็กๆ น้อยๆ ที่ผมคิดว่าเป็นกิมมิคที่ใครอยากได้จอตัวนี้คงคิดว่าต้องยิ้มมุมปากก็คือไอ้ปุ่มที่เป็นรอยสักเนี่ยครับมันเป็นลาย PlayStation ซึ่งเป็นกิมมิคที่ผมชอบมากๆ เอาจริงๆผมพยายามถ่ายออกมาให้มันเห็นแล้ว แต่ว่ากล้องผม macro ไม่พอ ผมเอารูปจากในอินเทอร์เน็ตหรือไม่ก็กล้องมือถือผมถ่ายเอาแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง ตัวก้านอนาล็อกนะครับจะเป็นปุ่มยาง ซึ่งตรงกลางตัวอนาล็อกเนี่ยมันจะไม่ได้เว้าลงรับอุ้งมือแบบ Xbox มันจะเป็นแอ่นขึ้นเพื่อรับนิ้วมือของเรา ซึ่งจะแตกต่างกับ Xbox อย่างที่ผมพูดไป ในขณะที่ใช้มันก็โอเคอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่ารบกวนอะไรมาก ผมคิดว่าสบายด้วยซ้ำแล้วก็ตัวระหว่างอนาล็อกเนี่ยครับ ก็จะมีปุ่มรูป PlayStation สีดำที่เป็นโลโก้แบบคลาสสิกเลย ซึ่งผมเห็นหลายคนเอาไปแปลงเป็นแบบสีเดิมของ PlayStation 1 ผมคิดว่าสวยดีนะ ต่อมาขึ้นมาจากเจ้าตัวลาย PlayStation นะครับ ก็จะมีลำโพง ต่อจากลำโพงก็จะเป็น touchpad ที่คลุมไปด้วย Ambient Light ที่ปรับสีได้ภายในโปรแกรมนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้ชอบวัสดุของมันสักเท่าไหร่ ผมคิดว่ามันลื่นไปสำหรับที่เป็น touchpad ถ้าเป็นผมอาจจะให้มันมีfeeling ที่สากกว่านี้ประมาณนึงแต่เอาจริง ๆ แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มันสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมเล่นใน PC เป็นหลักนะครับ ตัวข้างๆนะครับก็จะเป็นปุ่มกดสีใสนะครับ มีปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาเป็น D-pad แล้วก็เป็นปุ่มตัว O X สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นปุ่มใสทั้ง 4 ปุ่มเลย ด้วยความว่ามันต้องคุมโทนโดยข้างในนะครับ มันจะเป็นลายกัดสีเทาออกมา ซึ่งส่วนตัวผมทั้งชอบและไม่ชอบในเวลาเดียวกัน ด้วยความที่มันคุมโทนมันสวยครับ ปุ่มมันเป็นปุ่มใส แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากให้ปุ่มกากบาทตัว O X แล้วก็สี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย ข้างในมันเป็นสีแบบเหมือนเดิมเหมือน PS4 PS3 อะไรเงี้ย คือนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อ PS5 มาเป็นเครื่องเกมเครื่องแรกในชีวิตของคุณ แล้วคุณอยากจะ เล่นมันแล้ว ผมต้องกดปุ่มตัว O สีแดงเนี่ย แล้วคุณไม่เคยใช้จอยมาก่อน คุณก็จะลำบากนิดนึงในการที่คุณต้องก้มลงมามองว่าอันไหนมัน O วะแล้วก็กด ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นสีมันสามารถจำแนกได้ไวกว่า แล้วก็สัญลักษณ์มันจะเด่นกว่า ในมุมผมก็คือรู้สึกว่าถ้ามันมีสีหน่อย มันจะทำให้จำแนกปุ่มได้ง่ายแค่นั้นเอง ซึ่งเอาจริงๆผมเล่นบนคอมอ่ะก็ปุ่มมันไม่ตรงอยู่แล้ว แต่เอาจริงๆผมก็ยังอยากให้มันมีอยู่นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าเกิดมันจำแนกได้ง่ายแล้ว ถ้าเกิดปุ่มมันมีสี ผมคิดว่ามันจะทำให้จอยมันดู colorful ขึ้นนิดนึงแล้วในมุมมองของผมคิดว่ามันน่าจะสวยกว่านี้ ถ้าเกิดจอยมันมีสีสันเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยปุ่มสัมผัสของตัวจอยนะครับ มันจะมีความ นุ่มๆมากกว่าตัว Xbox การกดนี้จะไม่ลึกเท่า แต่ทุกครั้งที่กดจะรู้สึกดีเหมือนกัน ลูกศรนะครับ ก็จะไม่มีความ clicky เหมือนใน Xbox ก็คือเจ้าตัว D-pad จะเป็น feel เหมือนปุ่มยาง ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่า ดีกว่าในเรื่องของเสียง เพราะว่าตัวนี้นี่เงียบแล้วก็นุ่มมือกว่ามากๆ แต่มันก็จะเป็นคนอีกคนละ feeling นึงถ้าเกิด Xbox มันจะเป็นความแบบ clicky clicky รู้สึกตอบสนองดีกว่า ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าแล้วแต่คนจะชอบส่วนตัวผมชอบทั้งคู่นะ มาที่ปุ่ม trigger กันหน่อยดีกว่า ผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบเลยรวมไปถึง Adaptive Trigger ด้วยนั่นเอง ถึงแม้จะเป็นตัวชูโรงของ Dualsense เนี่ย ผมรู้สึกเฉยๆกับมันตั้งแต่แรกเห็น ด้วยความว่าผมเล่นใน PC ด้วย มันก็เลยรองรับน้อยเอามากๆ เกมแรกที่ผมเจอว่ามันมี Adaptive Trigger ก็คือ Apex Legends นะครับ เป็นปืน Spitfire แล้วผมลองเล่นในจอยนี้ดูแล้วแบบลองกดเฮียแรงถีบมันหนักมาก มันสะเทือนเข้ามาที่มือเยอะแบบตอนแรกมันควรจะยิงโดนอะแต่กูยิงไม่โดนเพราะว่า Adaptive มันทำงานมาดี ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดคุณเล่นเกมออนไลน์ multiplayer มันอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นออฟไลน์อาจจะดีกว่ามากๆ ซึ่งส่วนนี้ผมคิดว่ามันปิดได้ แล้วก็ผมปิดไปละ เอาง่ายๆว่าผมโดนรบกวนการเล่นมากไปหน่อยนะครับก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยประทับใจกับมันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นเกมที่ immersive ผมคิดว่าใครหลายๆ คนจะชอบ แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบสักเท่าไหร่นะครับ แถมข้อเสียใหญ่ๆที่นอกจาก Adaptive Trigger ที่ผมไม่ชอบแล้วก็คือ ผมไม่ค่อยประทับใจตัว R1 กับ L1 ของมันสักเท่าไหร่ คือมันมีความลึกและโยบยาบเอามากๆ ซึ่งผมขอเปรียบเทียบกับ Xbox Xbox เนี่ยมันจะมีความ snappy clicky แล้วก็จังหวะกดที่ไม่ได้ลึกมาก ผมรู้สึกว่าเป็นปุ่มที่ต้องกดไวกว่าปุ่มอื่นๆ เพราะว่ามันอาจจะเป็นปุ่มระเบิด หรืออย่างผมไม่ได้เกมแข่งเราก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนเกียร์ขึ้น shift up shift down อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิด มันมีความลึกเกินไปหรือมีความหนืดอ่ะผมรู้สึกว่ามันทำให้จังหวะที่ผมกดอ่ะมัน แปลกๆผมก็เลยยังไม่ชอบปุ่ม R1 L1 ของมันแต่ถ้าเกิดคนที่ชอบกดปุ่ม R1 L1 หนักๆชอบความนิ่มนวลอาจจะชอบก็ได้แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบครับเท่านั้นเองมีอีกเรื่องนึงที่ผมไม่ชอบกับปุ่ม trigger ก็คือรู้สึกว่าปุ่ม trigger เนี่ยมันมีความใหญ่กว้างมากเกินไปแล้วก็มีความต้านมือที่เยอะไปนิดนึงในมุมมองของผมผมชอบปุ่ม trigger ของ Xbox มากกว่าเหตุผลง่ายๆคือมันมีความกว้างในการกดหน่อยนึงแล้วก็ resistance อะความต้านมือมันกำลังโอเคกว่า feeling ในการกดที่ผมคิดว่ายังไม่ได้ประทับใจมากเนี่ยมันมีเรื่องของความยื่นของปุ่ม trigger ที่ออกมาข้างหน้าน้อยไปหน่อยผมคิดว่าถ้าเกิดเจ้าตัว Dualsense เนี่ยได้ความกว้างของปุ่ม trigger ที่ยื่นออกมาสักมิล2มิลที่แบบว่าให้มันยืดออกมาแบบเหมือนอารมณ์เหมือนไกปืนมากกว่านี้ผมคิดว่ามันจะดีได้มากกว่านี้มากๆเลย feeling ในการจับถือรวมไปถึงการกดยิงปืนในเกมผมคิดว่ามันจะทำให้ immersive ได้มากขึ้นผมคิดว่าเจ้าตัว Dualsense ยังสอบตกในเรื่องนี้เยอะพอสมควรกับปุ่ม trigger แล้วมันก็แล้วแต่คนด้วยแต่ผมคิดว่าเป็นส่วนที่ผมไม่ชอบที่สุดของเจ้าจอยตัวนี้นั่นเองถึงแม้ว่าเขาจะสอบตกในเรื่องปุ่ม trigger นะครับเขาก็ยังมีข้อที่สอบผ่านของมันอยู่เหมือนกันโดยหลักๆมี2ข้อใหญ่ๆเลยทีเดียวมาดูที่ข้อแรกกันก่อนครับ ต้องบอกไปก่อนว่าจอยตัวนี้เป็นหนึ่งในจอยเพย์ที่จับถือที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของ PlayStation เลยก็ว่าได้เพราะว่าผมเคยจับ PS3 PS4 มาแล้วของเพื่อนนะแล้วก็ของน้องผมรู้สึกว่าไม่ได้ประทับใจอะไรในตัวของมันสักเท่าไหร่หลักๆเหตุผลง่ายคือมันค่อนข้างเล็กมากครับความรู้สึกของมันจะเป็น feel แบบจอยที่มีความกว้างแต่มันผอมซึ่งจะต่างจาก Xbox ที่มันเป็นจอยที่มีความกว้างน้อยลงปุ่มจะอยู่ใกล้ๆกันอ้วนกระชับมือมากกว่าผมคิดว่าการจับถือมันดีขึ้นเอามากๆด้วยความอวบอิ่มในการทำ body shape แบบใหม่ที่ลักษณะมันใหญ่ขึ้นกับจับกระชับมือขึ้นทำให้เล่นเกมฟินขึ้นอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียวแต่ผมก็ยังให้ความเห็นส่วนตัวเรื่องนึงนะครับแบบมากๆว่าถึงแม้ผมจะชอบ layout นี้แบบสุดๆแต่ว่าการเล่นเกมที่ผมจะชอบกับ layout นี้คือเกมยิงปืนเท่านั้นเกม Third Person เกม FPS ผมคิดว่าจอย PlayStation ทำได้ดีกว่า Xbox มากๆเพราะว่ามันสามารถควบคุมแบบบางอย่างได้แบบดีกว่าแต่พอกลับกันเป็นเกมแข่งรถแบบ Forza Horizon ผมจะชอบจอย Xbox เป็นพิเศษเพราะรู้สึกว่า Layout มันเหมาะกับการเอามาเล่นเกมแข่งรถมากกว่ารู้สึกเข้าโค้งได้ดีกว่าการกดเกียร์เปลี่ยนได้สนุกกว่าแล้วก็เรื่องของคันเร่งและเบรกที่ผมคิดว่า Xbox ยังทำได้ดีกว่าอยู่พอสมควรแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ Xbox ยังทำได้ดีกว่าคือเรื่องการถือในการเล่นเกมนานๆผมรู้สึกว่าจอย PS5 ดีขึ้นมากในเรื่องของความกระชับมือแต่ยังไม่สบายเท่าตัว Xbox ที่เวลาเล่นเกม session ที่มันเป็น long session Xbox ทำได้ดีกว่ามากมันจับได้สบายกว่ามันกระชับมือมากกว่าหลักๆคือมันสบายมือกว่า มากๆเลยทีเดียวครับ กลับมาที่ข้อดีอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้อดีข้อที่ 2 ของมันคือเรื่องของแบตเตอรี่ ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่มันจะไม่ได้อึดและทนที่สุดของตลาดนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือการมัน built-in แบตเตอรี่เข้ามาในตัวจอยเลย ผมไม่ได้อยากเปลี่ยนแบตอีกแล้ว คือผมเองซื้อ third party มาใส่ Xbox นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเวลาผมจะแบบไปเล่นเกมนอกบ้านหรือเอาจอยตัวนี้ไปเล่นเกมใน iPad เลยก็ตามผมจะหยิบเจ้าตัวนี้ออกไปเสมอมากกว่า Xbox อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่า Xbox ผมต้องชาร์จผ่านแท่นชาร์จเท่านั้นหรือเปล่า แต่คือมันก็มี third party ที่สามารถชาร์จแบบผ่าน micro USB หรือกับตัวฐานได้เลย หรือซื้อแบตแท้ของมัน ซึ่งผมคิดว่ามันราคาแพงไปหน่อย ผมรู้สึกว่า Dualsense อาจจะแบบ make sense กว่าในเรื่องของการทำ built-in แบตเตอรี่เข้ามา แล้วก็ ชาร์จได้ภายในตัวแล้วมันเป็น Type C ต่างหาก benefit ของพอมันเป็นแบตเตอรี่ built-in คือเราไม่ต้องไปหา third party ข้างนอกที่เราก็ไม่รู้ว่าคุณภาพมันจะได้เท่ากับเจ้าตัวของแท้หรือเปล่า แล้วคือมันจบในการซื้อครั้งเดียว ซึ่งผมชอบในจุดนี้เอามากๆนะครับ โอเค ไปพูดถึงการเชื่อมต่อกับ PC กันหน่อย ผมบอกไว้ก่อนผมไม่มี PS5 ผมไม่รู้จะซื้อ PS5 ทำไม ผมไม่มีเกม PS5 ที่อยากเล่น แต่ผมอยากได้จอย PS5 มา ผมคิดว่ามันสวย ต้องบอกงี้ก่อนครับว่าเจ้าตัวจอย PS5 เนี่ย มันมีการเชื่อมต่อหลักๆอยู่ 2 อย่างคือ 1 เป็นสายเสียบเข้าตรง PC มือถือ PS5 น่าจะได้มั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็น wireless Bluetooth นั่นเอง เจ้าตัว wireless Bluetooth เนี่ย เชื่อมต่อง่าย ไม่มีสะดุด แล้วก็ผมคิดว่าเป็นจอยตัวหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อน้อยมาก กับ Xbox เองมันเคยมีเชื่อมต่อยากบางครั้ง แต่เจ้าตัวนี้ผมไม่เคยเจอเลยครับ แล้วก็รวมไปถึงปัญหาจอยหลุด ผมไม่เคยเจอปัญหาจอยหลุดระหว่างที่ผมเล่นเกมเลย ถึงแม้ว่าแบตมันจะอ่อนมากๆ มันก็จะไม่มีอาการแบบหลุดๆติดๆ ไม่มี ถ้ามันหมดคือมันหายไปเลยซะมากกว่า พอพูดถึงการเชื่อมต่อมันไม่ได้มีปัญหามาก เรามาพูดถึงว่าเราจะเชื่อมต่อกับ PC ยังไงกันดีกว่า หลักๆ มันมีอยู่ 2 หนทางในการเล่นเกม PC ที่ support โดยจอยตัวนี้ก็คืออย่างแรกคือเล่นผ่าน Steam Steam เนี่ยง่ายมากนะครับ คุณเสียบจอยตัวนี้เปิด Steam Input Controller Input แล้วคุณก็จะสามารถเล่นเกมใน Steam โดยใช้จอย PS5 ได้เลยแบบไม่มีปัญหาสักเกม แล้วคุณสามารถ mapping ปุ่มแบบไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการ เพราะว่ามัน support แบบมากๆ แล้วมันเสถียรมาก โดยหลักๆ มันจะแบ่งเป็น 2 อย่าง ถ้าเกิดเกมไหน support แบบว่าปุ่ม Layout ของ PlayStation มันจะขึ้นเป็นจอย PlayStation เลยครับ แต่ถ้าเกิดเกมนั้นไม่ support แค่ Xbox มันก็จะสามารถเปลี่ยนเจ้าตัว Dualsense ให้เป็น Xbox อัตโนมัติทำได้กับจอย Nintendo ก็ทำได้เหมือนกัน จอย PlayStation ก็เปลี่ยนเป็น Xbox Nintendo ก็เปลี่ยนเป็น Xbox ได้ ซึ่งผมคิดว่ามันดีมากเลยนะ เราไม่ต้องใช้โปรแกรมเสริมเลย ถ้าเกิดคุณเล่นเกมใน Steam คุณแค่เสียบเข้าเปิดเกมเล่นได้เลย แต่คุณก็ต้องไปเปิดเจ้าตัว Controller Input ก่อนนะ ไปตั้งค่าเล็กๆน้อยๆดูตาม YouTube ได้ครับ ผมคิดว่าผมบอกไป ผมคิดว่า ก็คงไม่ละเอียดเท่ากับคนใน YouTube ที่เขาทำแบบเป็นคลิปเลย เพราะว่าผมแค่กดเปิดแล้วก็เล่นเลย ผมไม่รู้อะไรด้วยซ้ำถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นใน Steam ล่ะ อย่างเช่น Forza Horizon อย่างที่ผมเล่นตอนนี้ก็เป็น Suicide Squad Kill the Justice League หลักๆ มันก็มีอีกโปรแกรมหนึ่งที่เป็นโปรแกรมเสริมชื่อ DS4 Controller ครับ มันคือการ mapping ปุ่มจอย Controller ของอีกค่ายมาเป็น Xbox เท่านั้นเอง ซึ่งผมบอกเลยว่ามันจะมีเออเออบ้างการ mapping ปุ่มของมัน มันชอบมีการ map ปุ่มซ้อนบางครั้ง เช่นผมเดินถอยหลัง แต่มันมีกระโดดหรือกระโดดแล้วมันกดลงอะไรเงี้ย ซึ่งวิธีการแก้ง่ายๆก็คือ ปิดจอย เชื่อมใหม่ reset default แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ซึ่งเอาตรงๆ มันน่ารำคาญพอสมควร ผมเคยแพ้แล้วก็ ทำให้ผมตาย เพราะว่าการ mapping ปุ่มที่มันเอ๋อของมัน ผมหงุดหงิดประมาณนึง ผมคิดว่าอันนี้ควรจะเป็นข้อสังเกตไว้ประมาณนึง ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นเกมใน Steam เป็นหลัก ซึ่งด้วยความว่ามันไม่ใช่ native support มันก็จะเจอปัญหานี้เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค เรามาเปรียบเทียบกับจอย Xbox กันดีกว่าว่ามันมีข้อดีตรงไหนที่คุณควรซื้อมากกว่าจอย Xbox 3 ข้อครับ 1. ความสดใหม่จอยตัวนี้ออกมาเป็นจอยล่าสุด Dualsense มีความสดใหม่มากทั้งฟีเจอร์ที่ Support Adaptive Trigger ซึ่งส่วนตัวผมก็บอกไว้ก่อนว่าผมยังไม่ค่อยสนใจมากขนาดนั้น แต่โดยรวมมันเป็นจอยใหม่ แกะกล่องรวมถึงเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดเท่าที่จะมีได้ยกเว้นคุณจะไปเจ้าตัว Dualsense Edge ซึ่งผมมองว่าปัญหาอาจจะเยอะกว่านี้ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเล็กกว่านะครับ แต่ได้ปุ่มเพิ่มแล้วแต่คน อย่างที่สองนะครับ คือผมชอบการ built-in แบตเข้ามาในตัวนี้มาก ผมไม่ได้เห็นข้อเสียนอกจากแบตเสื่อมของมัน แต่คิดงี้ครับกว่าแบตมันจะเสื่อมกี่ปี ผมคิดว่าถึงจังหวะตอนนั้นปีที่ 5 สมมติ 6-7 ปีเสื่อมแล้วชั่วโมงเดียวแบตหมดเงี้ยประกันมันคงหมดไปแล้ว แล้วผมคิดว่าสุดท้ายคุณก็จะหาช่างมาซ่อม หรือคุณไม่อยากเสียตังค์ให้ช่างคุณก็ซื้อแบตเตอรี่แบบเทียบหรือแท้มาเปลี่ยนเองก็ได้ผมคิดว่ามันไม่ได้ยากแล้วแพงขนาดนั้นในมุมมองของผมทำไมรูปแบบการชาร์จแบบในตัวมีเสียบชาร์จ USB Type C เนี่ยมันเป็นอะไรที่สะดวกมาก คุณไม่จำเป็นต้องหาแบตมาเปลี่ยนหรือหา third party หรือซื้อแบตแท้ที่ราคาแบตแท้แพงมาก แบต third party ผมก็คุณภาพก็ต้องแล้วแต่รุ่นอีกอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันจบ ซื้อแล้วคุณไม่ต้องไปหาแบตเพิ่มจบมากในมุมมองผมอย่างที่3ครับผมคิดว่ารูปลักษณ์ภายนอกมันดู Amazing มากในมุมมองผม สีเดิมโรงงานสีขาว เทา นม finishing ตัวจอยปุ่มกดสีใส โดยรวมมันเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งในบ้านได้เลย ผมคิดว่ามันมีความสวยงาม แล้วก็ผมชอบลุคของมันมากๆ คือผมชอบตั้งแต่ตอนที่มันเปิดตัวพร้อม PlayStation 5 ที่เขาล้อกันว่ามันเป็นเหมือนเสื้อเชิ้ตไม่ยอมพับปก แต่จอยมันต้องยอมรับว่าจอยมันดูดีจริงๆ ซึ่งผมคิดว่า คุณเอาไปเทียบกับ Xbox หลายๆ คนจะชอบมากกว่า Xbox ด้วยสีของมันเองก็ตาม ผมไม่พูดถึงสีดำนะ สีดำผมไม่ชอบเลย แต่ถ้าเป็นสีขาว finishing รูปลักษณ์มันสวยกว่ามากๆ อันนี้เป็นอาจจะเป็น personal preference ประมาณหนึ่ง แล้วข้อสังเกตล่ะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยากได้ตัวนี้แล้ว อยากรู้ข้อสังเกตที่คุณต้องควรระวังหรือ อยากรู้ว่าถ้าเกิดคุณได้มาแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งไหนบ้างที่คุณรู้สึกว่าต้องระวังเป็นพิเศษในการใช้งานเขา อย่างแรกผมคิดว่าเรื่องของการจับถือนะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นจอยตัวหนึ่งที่จับถือดีงามมาก ๆ ในตลาด แต่ใน session เกมที่เล่นยาวๆ ผมพูดถึง 3 ชั่วโมงขึ้น Xbox ทำดีกว่ามากครับ ดีกว่ามหาศาลในการจับถือนานๆ ต้องยอมให้ Xbox เขาจริง ๆ นะครับ เพราะว่าถึงแม้จอยจะอ้วนขึ้น แต่มันไม่ได้แปลว่าจับสบายขึ้น Xbox จอยมันจับสบายมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ซึ่งตัวเนี้ยมันยังมีปัญหาเรื่องการเล่นเกม session นานๆผมรู้สึกว่าจะมีความปวดมือมากกว่า Xbox นะครับ ซึ่งแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนมือเล็ก แล้วความสบายต่อให้คุณจับจอย 2 ตัวแล้วมันก็ไม่สบายเหมือนกัน คิดว่ามันคงไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ผมเป็นคนอ้วนผมมือใหญ่ session นานๆใน Xbox สบายกว่ามากครับอย่างที่2ครับปุ่ม trigger ปุ่ม trigger หลังจอยของมันผมไม่จอยเลย <laughs> ส่วนตัวผมคิดว่ายังพกข้อเสียเดิมๆมาจากจอยรุ่นก่อนๆของทาง PlayStation คือปุ่มมันจะเป็น feeling ประมาณนี้ครับ มันจะไม่ดีมากขนาดนั้น feeling ยวบยาบประมาณนึงแล้ว บวกกับว่ามันมี Adaptive Trigger มันทำให้ feeling การกดที่ไม่ใช่ แล้วก็ feeling Adaptive Control Trigger เนี่ยกลายเป็นดาบสองคมเข้าไปอีก คือ Adaptive Trigger ทำงานปุ่ม feeling กดไม่ดี มันทำให้ผมรู้สึกเหมือน หมอควบคุมจอยตัวนี้ไม่ค่อยได้ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ อันที่ 3 ครับ เป็นข้อสังเกต ถ้าเกิดคุณเล่นเกมนอก Steam เป็นหลักนะครับแล้วต้องใช้จอย อย่างเช่นเกมขับรถอย่าง Forza Horizon ที่ผมคิดว่ามันจะต้องมีปัญหาระยะยาวกับโปรแกรม DS4 แน่ๆ แต่โปรแกรมมันก็อัปเดตเรื่อยๆนะ แต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่ เทียบกับ Native Support แบบอย่างของ Xbox นะครับ มันยังมีการ mapping ปุ่มบ้างบางครั้ง ซึ่งจะส่งผลต่อประสบการณ์เล่นอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ถ้าเกิดคุณต้องการเอาจอยตัวนี้มาเล่น Forza Horizon ผมคิดว่าคิดอีกรอบหนึ่งดีไหม ไปเอาจอย Play ไอจอย Xbox ดีกว่า แต่โดยรวมจอยตัวนี้ดีมากครับ ถ้าเกิดคุณรับข้อเสียที่ผมพูดมาได้ทั้งหมด แล้วก็ ราคาถึงแม้จะแพงกว่า แต่ถ้ารวมราคาแบตเจ้าตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณหาจอยตัวนี้อยู่คุณสบายใจได้เลยว่าคุณจะ enjoy กับจอยตัวนี้พอสมควร แล้วก็มีข้อสังเกตบางข้อแบบที่ผมได้บอกไป ถ้าเกิดคุณชอบ Adaptive Trigger คุณไม่ได้ติดปัญหาเรื่อง Trigger คุณลองจับมาแล้วแล้วคุณชอบมาก ผมคิดว่าเป็นจอยตัวหนึ่งที่ดีมากๆ กว่าตัว Xbox เลยก็ตาม แต่ อันนี้ผมมาเล่าประสบการณ์ เพราะว่าผมมีจอย Xbox แล้วก็ PlayStation ใช้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็อยากฝากเป็นข้อมูลเผื่อใครกำลังตัดสินใจว่าอยากจะซื้อจอยตัวไหนดี ซึ่งเร็วๆนี้ผมก็จะปล่อยเจ้าตัวจอย Xbox ออกมาด้วยแล้วเทียบกับเจ้าตัวจอย PlayStation เองก็ตาม โอเคสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะครบทุกกระบวนความสำหรับคนที่กำลังสนใจเจ้าตัวจอย PlayStation อยู่ ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากสนับสนุนอยากซื้อจอยพอดีเห็นคลิปนี้แล้วอุ้ยรับได้กับข้อดีข้อเสียทั้งหมด ผมมีลิงก์ Affiliate ข้างล่างนะครับ ซึ่งถ้าคุณซื้อจอยจากลิงก์ผม ผมก็จะได้ตังค์ไปซื้อค่ากาแฟแล้วมาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณได้รับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่องช่วยกันหน่อยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกับพับในคลิปวิดีโอตัวหน้าในเร็วนี้ครับ สวัสดีครับ